ครับสวัสดีครับ FC นะครับทุกๆคนนะครับ พอดีมื้อนี้มาเฮ็ดคอกงัว นะครับอยู่บ้านก็เลยมีโอกาส นำเรียนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ เฮาได้ พอเป็นแนวทางนะครับต้อง นำเรียนเน้นย้ำก่อนนะครับว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกเรื่องคอกวัว เอาความมักเจ้าของ เอาสไตล์เจ้าของเป็นวานนะครับตัวนี้นะมีไอเดียเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเรื่อง เฮ็ดคอกงัว เสาเหล็กหรืองานเหล็กกับงานไม้เฮ็ดจั่งใดนะครับ <coughs> มันมีหลากหลายวิธีนะครับอย่างเช่น เจาะนะครับ เจาะเสาเลยเป็นรู นะครับแล้วก็สอดเหล็กผ่านนะครับอันนี้อีกวิธีหนึ่งคือเจาะรูตามขนาดของเหล็กแล้วก็สอดเหล็กผ่าน มันก็จะเพิ่มความยากนะครับ ให้กับการเฮ็ดงานนะครับ ส่วนไอเดียของผมนะครับ ก็คือ ผมจะตัดเหล็กฉากนะครับ ตัดเหล็กฉาก เหล็กฉากตัวนี้เป็นนิ้วครึ่งนะครับบ่แน่ใจว่าน้ำทองตลาดมีนิ้ว2หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมหาได้แต่นิ้วหนึ่งกับนิ้วครึ่งนะครับอันนี้ผมบ่ฮู้อีหลีนะครับขออภัย FC นำนะครับ ผมจะตัดเหล็กฉาก นิ้วครึ่งตัวนี้แหละผมเจาะรู เท่ากับ รูสกรูเกลียว ยิงสันไทยนะครับยิงหลังคาเหล็กเมทัลชีทนะครับ อันนี้จะเป็นหัวทองเหลืองนะครับ ตัวอันนี้เป็นหัวทองเหลือง เพราะว่ามันจะเกลียวนะครับเป็นเกลียว และอัดเข้าไปนะครับมันบ่ค่อยขาดคัน เป็นสกรูเกลียวแบบ เหมือนคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับหรือเหล็กอันไหนผมก็บ่เข้าใจว่าตัวนั้นมันจะขาดหัวมันจะขาด เพราะว่าเสาของผมเนี่ยครับมันเป็นเสาไม้แดง นะครับ เนี่ย ตัดฉากสิแล้วก็เจาะหูนะครับ อันนี้เหล็กเหลือนะครับก็ใส่หูเดียวแน่นครับ มีผลดี แน่นอนนะครับระวังตะปูนะครับตะปูซีผมเห็นใส่แล้ว ผมเห็นขอกหนึ่งนะครับที่ผมไปเห็นงานมาเขาใส่ตะปูซีนะครับ เจาะหัวตะปูซีต่อกันไป ปรากฏว่าถอนนะครับแต่ตัวนี้เป็นสกรูเกลียวนะครับ อันนี้เป็นสกรูยิงหลังคาเมทัลชีทนะครับ อัดเข้าไป อย่าลืมว่าตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นไม้แดงนะครับอันนี้ตัวไม้แดงบ่แกนแห้ง ก็จะบ่ปานไหนแต่เจอไม้แดงที่นั่นนะครับใส่พุ่นเป็นแกนทั้งต้นนะครับ พาออกมาแล้วเป็นเฮ็ดเสาแล้ว ตัวนั้นต้อง นำเรียน FC ว่าตัวนั้นจะต้องเวลาที่จะเจาะรูนะครับบ่แม่นสเกียวสกรูเกลียวยิงเลย นะครับให้ใช้อันนั้นเจาะก่อนดอกสว่านขนาดเล็กเจาะนำร่องไปก่อน ประมาณสัก3 ใน 4ของสกรูเกลียวนะครับแต่ขอเป็นดอกหน่อยนะครับบ่แม่นว่าเจาะหู บักใหญ่คาโพนเนี่ยครับมันก็จะรวมมานะครับเจาะเข้าไปแล้ว ก็จะยึดเข้าไปนำตัวนี้นะครับ ยึดเข้าไปแบบนี้ จะดอกหนึ่งสองดอกก็แล้วแต่ความมักแต่ผมเนี่ยอันนี้มันเหลือเล็กมันเหลือซ้ำนี่ก็เลยหูเดียว อันนี้ก็แข็งครับแน่นโป๊ก นะครับแน่นโป๊กแข็งเป๊กบุล่ะ อันดำๆเนี่ยถ้าเสียวเด้อครับเด้อ นี่สกรูเกลียว อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งระหว่างห้าวเหล็กนะครับ ราวเหล็ก กับเสาไม้นะครับ เขาอาจจะบ่ได้ เฮ็ดเสาแบบนี้เสาเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับคันแม่นเสากลม หรือเราบ่ได้ เลื่อยเสามาแบบนี้ ก็แนะนำให้บากซ้ำนี่นะครับ บากซ้ำหน้าเหลี่ยมที่มันเข้ากับอันนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับผู้ เฮ็ดคอกงัวนะครับที่มีไม้นำนะครับแต่จริงๆนะครับผมมาเบิ่งแล้วอันนี้อีก ความคิดหนึ่งนะครับ นิ้วครึ่งกับเหล็กตัวนี้มันเหล็กนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เหล็กนิ้วครึ่ง พอมาใส่กับ เหล็กฉากนิ้วครึ่งมันจะโผล่แบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง โอกาสที่จะขันเฮาบ่ลบเหลี่ยมนะครับให้มันม่นๆ หรือถึงม่นก็ตามแต่ก็มีโอกาสที่งัวจะแล่นต่ำนะครับเบียดเข้ามาปุ๊บชนนี่ แต่กันเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ มันจะหายไปเลย นะครับ มันจะหายไปพอดีกับเหล็กนะครับ ขออนุญาต นี่ครับ อันนี้คือนิ้วหนึ่ง นะครับเจาะดีๆแน่นะครับ มันจะบ่โผล่นะครับ แต่บัดนี้คันสมมุติว่านิ้วครึ่งนะครับ มันจะโผล่ มันจะโผล่ให้เราเห็นนะครับนี่ ขนาดเล็กจะโผล่ให้เราเห็นนะครับ ก็คันแม่นแนะนำนะครับแนะนำคันเฮาบ่ตัดตัวนี้ออกผ่าออก ก็ใช้ เหล็กฉาก นิ้วหนึ่งอันนี้นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งเจาะรู สกรูเกลียวยึดเหมือนกันแข็งครับ เรียนตามโหลดเมื่อว่ายึดบนรางนะครับทุกราว อันนี้คือ อีกหนึ่งไอเดียนะครับ การทำราวคอกวัว เหล็กกับไม้นะครับเป็นแนวนี้นะครับเพื่อ เป็นไอเดีย สู่ผู้เริ่มต้นเลี้ยงใหม่นะครับ บ่มีไผผิดไผถูกนะครับบ่มีสูตรตายตัวนะครับต้องนำเรียนจังซั่น ก็ ต้อง นำเรียน ผู้ชมผู้ฟังนะครับ FC คือบางเทื่อเว้าถูกเว้าผิดนะครับ ไม่ได้มี การตัดต่อคลิปนะครับ อันนี้เขียนสคริปต์ในหัวแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผิดถูกบ้าง กราบขออภัยนะครับเนี่ย นิ้วหนึ่งเห็นบ่ครับ มันจะเนียนกว่านะครับ อันนี้นิ้วครึ่ง เหล็กโผล่ผมก็ต้องลบออกบ้างเท่าที่ผมลบออกได้นะครับ อันนี้คือผมเฮ็ดมาก่อนนะครับ ผมทำมาก่อน ฉะนั้นผมก็จะเปรียบเทียบผมเข้าป่ามาก่อนผมก็จะเหยียบหนามก่อนผู้เฮ็ดรุ่นจะต้องเฮ็ด คนทำทีหลังเนี่ยจะต้องทำให้ดีกว่าผมนะครับ อันนี้ ระหว่าง ไม้นะครับกับเหล็ก ส่วนของหลังคาคือกันหลายคนเฮ็ดจั่งใดเนี่ยครับ นี่ ไอ้มุมบากแบบนี้นะครับแข็ง แข็งคือกันนะครับเป็นสกรูเกลียวนะครับ ฝากเป็นไอเดียให้พี่น้อง FC นะครับเนาะมีหยังติชมมาก็เม้นไว้นะครับ เว้าผิดเว้าถูกก็ ติชมกันได้นะครับถือว่า พัฒนาซอยกันนะครับพัฒนาองค์ความรู้ซอยกันอันนี้เป็นการประยุกต์ซื่อๆนะครับ เป็นงานประยุกต์ระหว่าง ไม้ นะครับลูกครึ่งไม้นะครับ ไม้กับเหล็ก อันนี้เบื้องต้นผมใส่ไม้ก่อนเพราะว่าไม้ผมพอได้ใส่บ้างนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ